ดอกกระทกโลกพี่น้อง ดอกกระทกโลก หมากฝรั่งก็อยู่คู่กันพี่น้อง ลูกน้อยๆ ออกเป็นแถวเลยมองนี่ อุ้ยงามงามพี่น้อง มื้อนี้บานหลาย เก็บภาพให้พี่ให้น้องเบิ่ง มื้อนี้บานหลายพี่น้อง ดอกกระทกโลก ด้านนี้ก็จะเป็นดอกอัญชัน ดอกกระทกโลกพี่น้อง ดอกกระทกโลก หน่วยเพิ่นเด้อพี่น้อง ดอกกระทกโลกพี่น้อง ดอกกระทกโลก ดอกสับปะรดสวยๆ สวยงามพี่น้อง สวยงามพี่น้อง เวลาเก็บภาพให้เบิ่งพี่น้อง มื้อนี้บานหลาย กำลังออกดอกแบบหลายพี่น้อง เวลาเก็บภาพให้เบิ่งพี่น้อง มื้อนี้บานหลาย ออกคู่กันเป็นช่อพี่น้องเอ้ย ออกเป็นแถวเลยมองนี่ อุ้ยงามงามพี่น้อง อันนี้ดอกที่ฮบแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ฮบเข้าไปแล้วซุ่มนี่ เวลาเองก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง ขอบคุณเด้อที่รับชมคลิปให้ พี่น้อง ฮอดมื้ออื่นมา ดอกบานซุ่มนี่มันก็จะหบพี่น้อง ก็จะบ่เห็นความสวยงาม เอาความสวยความงามมาฝากเด้อมื้อนี้ ออกมาหัวมาสวนคือเก่าพี่น้อง เวลาถ่ายภาพให้เบิ่ง กัน ขอบคุณเด้อที่รับชมคลิปให้ พี่น้อง เวลาถ่ายภาพให้เบิ่ง อดบ่ได้ละบาดนี้ อดบ่ได้แล้วที่จะถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่ง นี่แฮงงามพี่น้อง ดอกสับปะรดสวยๆ หน่วยเพิ่นเด้อพี่น้อง มื้อนี้บานหลาย เก็บภาพให้พี่ให้น้องเบิ่ง กำลังออกดอกแบบหลายพี่น้อง ฮอดมื้ออื่นก็จะบ่บานเด้พี่น้อง ก็จะหบเข้า กัน สวยงามพี่น้อง ออกมาสวนเด้อมื้อนี้เด้อ มาเห็นดอกสับปะรดสวยงามพี่น้อง ดอกสับปะรดสวยๆ ดอกกระทกโลกพี่น้อง ดอกกระทกโลก ขอบคุณเด้อที่รับชมคลิปให้ พี่น้อง แต่ดอกงามๆ นี่ออกเป็นแถวเลยพี่น้อง อดบ่ได้ละบาดนี้ อดบ่ได้แล้วที่จะถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่ง นี่แห้งงามพี่น้อง เอาความสวยความงามมาฝากเด้อมื้อนี้ ออกมาหัวมาสวนคือเก่าพี่น้อง ฮอดมื้ออื่นก็จะบ่บานเด้พี่น้อง ก็จะหบเข้า สวยงามพี่น้อง ออกมาสวนเด้อมื้อนี้เด้อ มาเห็นดอกสับปะรดสวยงามพี่น้อง สวยงามพี่น้อง ดอกสับปะรด ดอกสับปะรดสวยๆ หมากฝรั่งก็อยู่คู่กันพี่น้อง ลูกน้อยๆดอกกระทกโลกพี่น้อง ดอกกระทกโลก ออกมาสวนเด้อมื้อนี้เด้อ มาเห็นดอกสับปะรดสวยงามพี่น้อง กัน แต่ดอกงามๆ นี่ออกเป็นแถวเลยพี่น้อง